Maisoong ค่ะพี่น้องคนเมืองไทยดังเสียงตัวเจอซองเปิงกัดเย็นอยู่ค่ะเนาะเมื่อในวันที่21เดือน October ปีคริสต์2เฮงปลาย11ปีได้2เฮงปากปลาย5นีเลือน11ลองเกาคำวันศุกร์ห้องปล่อยเสียง RFA แต่ขับหมายปล่อยเสียงฝ่ายได้อยู่อ้อใจหยิบพงค่ะวงในมีข่าวสังพองค่ะ
ออกข่าวอันตั้งสุดก่อซึกมานสองจุ้มยื้อพิษกันตายทั้งทีหกก่อ ย้อนผู้จอบข่าวมันปักตาไปด้วยแหล่เจ้าเสือแทนผู้นำตับซึกจึงได้ปอดห้องอำไลอยู่รอดแล้ว หลังเอากาลี่เฮ็ดเป็นกิ่งเจเว้งการค้าขายเงินตองแห่งเหิดก้นเมืองถูกซึกเล็บปริมาณเป้กินเต็กเต็งอ่อนกันไปกว่าต่างที่ต่างเหรียญกำนำไปซื้อเหรียญนินไทยจุ่มเมืองลามีลองงำเงาใจอำลีจ้อมลองของฝากโคตอนจุ่มหลงปองจึงมัน อีกข่าวเงาอันลีสนเจอลายโหอยู่ออนางเอหอมเตะข่าวซึกมันหนังกันตึกกันนั่นอ่อนตั้งคะเลย
อ๋อค่ะเมื่อเดือน11มนวันที่12เดือนในซึกมันตับคารายา147จากเฮ็ด2จุ่มขวันเมืองศิลเจเวงนำตู่ซึกมันจุ่มหนึ่งกว่าเหยียบย่าหมากอันจุ่มขางหางไว้2ลูกโคน้ำเสียนจุ่มอันถึงไว้เนื้อวานอ่อนดังซ้ำถังว่าจุ่มซึกขางมายื้อเขาในเสปึดยื้อจุ่มเหยียบหมากขึ้นซึกมันหนังกันยื้อกันหึงมอง1จุ่มมองตายทางตี6เกาะหมัดเจ็บ7เกาะป้าดังภูมิจัน2เกาะ
จุ้มซึกมันอันอยู่ตั้งนอกปล่อยหมากลงเสนอวันตกเนื้อวางวัดสามลูกตกยาเฮินสวนโหโกนวันสี่ลูกกุนเนื้อปืนตีก้อนหนึ่งลาดว่าก้นวานแต่อำมาดอำเจ็บสังกวยกะหลังเฮินก๋อยกำพองย้อนเปลี่ยนวันปล่อยและปล่อยตื่น กวยกะอิงเหนือปังตึกนั่นเสียต่อถึงเมื่อเหลียวก้นวานอำฮัดอยู่เนื้อวานเนื้อสวนกำพองปลายหาปีหานอกเนื้อเวียงน้ำตู่กำพองกอกว่าอยู่จอมวัดจ้องหมุนเจ้าย่ำกลางคำกลางคืนวันไหน
ฝ่ายหนึ่งตั้งหนึ่งวันที่12หนังเก่าตับมันคามายะ324แกมผู้ก้อนตับกองสมโยอ่องตั้งขุนซึกลงสินเมียดลิ้นอ่อนแห้งซึก60เกาะเข้ากว่าวานปังว่าวานขังเจเว้งมันตรงสีมัดเอา เจ้าของห้านน้ำเนียงอู้หมาทุนดังปูเกวานปังว่าตากแหลดปอทุบเท็ดถามเข้าซึกขังดังวันเหลือนั่นที่เอาเจ้าขัง70เกาะจอมเกออกตั้งส้มเขาวันไหน
ไว้ซึกมันยุกเอาเอิงกาลีตั้งเป็นกิ่งเจเวงกาลีมาตับมันเหมือ151ยึดตีลินโกนวานปิดปักตับเหมือหลายห้องการของหลวงปองจึงเหมือก็มาปิดปักเนเวียงกาลีก้วยกะลองห่มลมก้นวานก้นเมืองอ่ำมีขี้ลักก้นสวนเหลืองแหล่ก้นจ่าที่หมอกครึ่งปลายอ่อนกันไปเข้าเมืองไทยกำพองไปเข้าเวียงหลงหังเผอหังมันฝ่ายหนึ่งการก้าขายอ่ำเป็นเงินต้องก็อ่ำเหลืองเหลือตอนหนังก้นก้าพักเยือนังเขียวยังอ่อนกันข้างป้องวันไหน
โหเวงหางเวงตั้งเขาตั้งออกซึกมานและปลิกไปเก็บเงินเจ้าหลดเจ้ากากลางค่ำกลางคืนเรียบปั่นจ้อมกิ่วเนื้อปอกว่าแต่เอาห่มลมในเสตาผู้ละก้นจนซ้ำอ่ำหายกว่าเสเหลืองน้ำมากกูมือกูวัน ตั้งเป็นกิ่งเจเวงเยาก็อ่ำหันลองขึ้นใหญ่สังก้นหนุ่มกาลีลานนี่หนังไหน ทางปี2เฮง10นั้นจุ้มซึกมันตั้งกิ่งเจเวงเนจึงได้3ตี1กิ่งเจเวงโคลำ2กิ่งเจเวงกาลี่3กิ่งเจเวงเมืองจาง
เจ้าสือแทนผู้นำนาปาดีเมื่อสูงจึงได้ดับซึกจึงได้ SSPP SSA ใน ไว้หลวงปองจึงปล่อยลอดออกคอกมาปอกถึงเฮือนเย็ดเวียงลาเซียวเย้าเสตากอมีผู้จอบข่าวมันเปิดด้วยอำขาดสายตาเสียเมื่อมันเจ้าไปถึงเฮือนนั่นผู้จอบข่าวมันหลายๆก็มาถามเตอถามเหนืออำจางตุ้งหนึ่งไหลลอดๆแล้วถึงที่อำจางหับตอบโฟนไหลง่ายๆเลยอำมีเจอเคยติดต่อจุ้มข่าวนอกเมืองวันไหน
แล้วในวันที่14เจ้าเสือแทนลูกตากงปอกเมื่อลาเซียว ตั้งลุ่มล่างเก่าลุงคำเมา ในหัวลุงลอยเมาลุงไก่ฟะลุงกองไต้เขาก็เปิดหับตอนมันเจ้าตีคงเฮวินลาเซียววันไหนกำพองทัศางว่าจมซึกมันลงมองจึงเต้งเสิงปล่อยเจ้าเสือแทนก็เหลียวเสียผู้น้ำไต้เจอยาดีเมื่อเลียวกันนั้นซ้ำอ่ำปล่อยนั่นเรียบเดเกี่ยวข้องตาคัดใจยิบตับซึกจึงได้ปอดห่องว่าไหน
เกี่ยวกับรองเจ้าคุณทุนูยังไปลอดออกคอกนั่นก้นจำเจอเนื้อจุ้มหลงปองจึงเต้งเสิงก็หนึ่งลาดว่าคุณทุนอู้ในมันเจ้าเป็นก้นเหตุการณ์เมืองหลวงปองจึงเหมยย่ามเหลียวซ้ำเป็นซึกทักร้อนๆไปป้อหมอเฮ็ดก่อก้นการเมืองเพราะว่าเป็นก้นเหตุการณ์ซึกหนังกันเตะลาดต่อกันง่ายว่าไหนก้วยกาก้นการเมืองเหมือนหนังเจ้าคุณทุนอู้เขาก็ตีอำปล่อยปันลาลาเตอำเจอเจียวแลนานตีปล่อยปันอยู่ว่าไหน
เหลือในวันที่9ยามกลางใน 5:30 ซึกมันตับคาลายา49เมืองสัตว์แห้งซึกหมอก35เกาะลูกดังเมืองปูกว่าพุทธถึงวานเป้งช้างเจงจ้านวันออกเมืองปูเอิ่งเมืองปูเจเวงเมืองเป้งแม่นพ้องเมืองตึกรับสิ่งวิไว้ ไล่หันลุงปอกแหวนตกเฮินอังแลนปลายเลซึกมันยื้อเสือมากองเสมอเตือนยาลูกยิงมันนางเออันตึกขอบอุ้มลูกอ่อนไว้อยู่ซึ่งมันอำเอาใส่เจอลองนางเอตายเสียมก้ายังปลายห้องปูเกสีจีนในว่าปันก้นเถินเขาอยู่ในวานแลตักเดไลค่ายวานวันไหน
วันเปียงสังในมีหลังเฮือนหมอก60หลังปยาซึกมันจี้สั่งเยาก่อในวันที่เก่านั่นอ่อนกันโต้โคโต้เลี้ยงปลายกว่าอยู่ที่วันจอมต้องยานไกวันเปียงสางหมอก3ลักกำพองซ้ำปลายจู้เหรียญหินไทย ในวันที่13นั่นซึกมันผูกข่าวออกมาว่าตีปันก้นวันเมื่ออยู่คืนวันในเซตาหั่นโตถึงยามเหลียวยังไปปันเผอปอกเมื่ออยู่คืนวันไหน
จุ้มเมืองลามีเจองำเงาเหนือของฝักของจุ้มตัวแดนหลงมองจึงมันอันยืนปันมามือปางหบทบกันกำที่สองตีเก้งตุงของควันโคฝักตั้งเสียงเรียบเป็นของลงมองจึงเหมยมันส่งนิกงามจุ้มเมืองลาไว้เลยเพอก็อำฮัดเอาใจเอากินวันไหน
คู่ฝากของตอนจุ้มตัวแต้นหลวงปองจึงมานั่นเป็นกว้างแสงแสงเกาน้ำก้วยกาอ่อนกันชัดสางว่าอ่ำเจออันเต้เป็นของปลอมป้าดังถงขมุนถงเนงโกอันหลากหลายแทงอันหนึ่งซ้ำเป็นแอบอันหนึ่งปืดด้วยง่ายก่อมก้นไตก่อมผีลิบอันยามหันเนื้อเงาต้ง ก่อมนั้นเล็กๆอ่อนเสยตึกจีสีขอไว้เข้มๆแลบๆเนื้อแอบก่อมนั้นซ้ำมีขดเตาเป่าอันอดผาห่มไว้ลีๆเมื่อฮบทบอุบกุมกันกำที่1วันที่7เดือนเซปเทมเบอร์นั้นซ้ำตัวแทนจุ่มหลงปองซึ่งมันปันปากก่อแหงจีเจน้ำมันเกี่ยวกับรองในเสผู้จำเจอจุ่มเมืองลาเจ้าหนึ่งลาดว่าของขอนตัวแทนหลงปองจึงเหมือในเหมือนตั้งเรียนลูกอ่อนฝ่ายหนึ่งก็ซ้ำโกเป็นอันหลงปองจึงเหมือร้อยข้อร้อยเกี่ยวนิกนามเตียงขวานวานเมืองจื้อตาแหล่เผอก่อตื้นอ่ำเอาเจอตื้อลาลาวาไหน
แอดเดรียน คาวอลเจ้าอังกฤษก็ยามเกี่ยวข้องตรงวงใต้แลเข้าใจแถมการเจอตาจึงใต้ลวยตรงหนึ่งจ้อมสายซึกลกพื้นสีเฮ็ดออกเงาตรงเฮาลุมฟ้าหูจักใต้ในเสียงหมนลูกควายกว่าเมื่อวันที่11เดือนในที่เมืองอังกฤษป่นขับโตหอบโฮเข้าเขียวที่ป่าเหี่ยวในเอิ่งมิดเดิลแซกเมื่อว่าวันที่20
แอดเรียน คาวเวลใน เป็นกวนเจ้าเคออังกฤษเกิดหันนาในเมืองเขเมื่อเฮงกบัก34เมื่อปีเฮงกบัก64ซ้ำเข้ามาในเมืองใต้ปอดออกคงมายาจุมใต้ลูกพื้นอันขุนสามล้ออ่อนหูแลอยู่เสาตรงหนึ่งจอมมันเจ้าในละเฮ็ดก็ใต้เสเตเจอติดเจอเปียนเหนือเจือจัดได้มาเสียมือนั่นวันไหน
ไว้นั้นตับซึกจึงได้ SSA ตุกย้อนห้องหมอกเลเฮงกบัก72ต่อเฮงกบัก73ข้าวตั้ง15เหลือนมันใจไหลเข้ามือในเมืองจึงได้จอมสายซึก SSA เปิดดาถ่ายห้างตรงลองผูกยาเฮ็ดยาและการเกี่ยวข้องยามเมากำป้าเจียมการซึกการเสือในจึงได้ ถ่ายนางเงาตรงยกฉินปึดเนก้นเมืองลมฝ่าลองเป็นแต่มีแต่ ตากว่าถ่ายห้างตรงเนื้อจึงใต้นั้นห่มลมตาโดแอดเดรียนคาวอลในเซฝ่าย SSA เลยจัดไว้หังขอ มีบอกหนึ่งก้นห่มลมมันเจ้าเข้ากว่าเนื้อวันยาซึกมันตีไหล ก้อยกะซึกมันเทียดถามจึงหือก็อำย้อมลัดต่อถึงเลยถูกซึกมันคาตายแบบ กอบนั้นมันเจ้าก็ใจติดหอยไว้ตีได้เหมือนหนังมันเจ้าจอยเฮ็ดปันเฮาลุมฟ้าหูจักไตมาฝ่ายหนึ่งก็มันเจ้ายามลาดว่าเกาอยู่ลอดไลมาในย้อนพี่น้องไต้จอยไว้ว่าไหน
ถึงมาปานเจ้ายอดซึกผู้นำของเสียวขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้ RCSS SSA เมื่อเหลียวในก่อยามยืนมือหมอกปังมันเจ้ามาเข้าโฮมไถ่เงาต้งเนื้อการต้งหนึ่งจื้อจัดจึงได้ปอกหนึ่งก้วยกากอบอ่ำเมียนตื้อตั้งและอ่ำเป็นมาข้านต่อถึงวันสุดเสียงสายเจอวันเมื่อใน
ข่าวเงาตอนตาวงในสุดยาวตีในออ